สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ผมสนิทชนะเช่นเคยนะ ทุกคนนะครับผมก็ที่ผมไม่ได้หาเอ้ยที่ผมหายไปเนี่ยก็เพราะว่าผม เรียนนะครับ คือเปิดเทอมนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้กันอ่ะโอเค บางนะโอเคทำเฉยๆทำเล่นเล่น ก็นะครับ ก็ผมอยากจะบอกทุกคนไว้นะครับว่าผมอะ ขออภัยที่หายไปนะครับผมรู้ว่าทุกคน เฮ้ย คือที่ผม เออคือเรียนนะครับคือมันเรียน มันไม่มีเวลานะครับ ผมก็จะเปลี่ยนมาลงเวลลงตอนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ สลับกัน สมมติวันนี้ลงวันอาทิตย์ใช่ไหมสัปดาห์หน้าก็ลงวันเสาร์ครับ แล้วก็ถ้าผมเปิดเรียนอะ ผมจะเอ้ยถ้าผมปิดปิดเทอมนะผมก็จะ กลับไปทำสามคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมก็มาแจ้งแค่นี้แล้วกันนะครับขอ โอเคครับสวัสดีครับ